พบกันอีกแล้วนะฮะกับเสาร์-ทิตย์นะฮะ เสาร์-ทิตย์นี้เราอยู่กันที่สปป.ลาวนะฮะพาทุกท่านมา เดินป่ากันที่ภูเขาควายนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านหนองคายนะฮะข้ามมาแล้วเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะฮะเสียเวลานิดหน่อยฮะเราออกจากกรุงเทพมาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะฮะก็คือเรานั่งรถตู้มาจากกรุงเทพแล้วก็รถตู้ที่เรานั่งมา เข้าไปยังลาวเลยนะครับเราไม่ได้มาเปลี่ยนรถกันที่ลาวนะครับมีพี่ๆที่บริการรถตู้ข้ามลาวด้วยนะครับของฝั่งเรา ก็สะดวกดีนะ เบ็ดเสร็จเลย เราไม่ต้องมาเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรคลิปนี้ผมก็ซื้อทริปมาอย่างเช่นเคยฮะแต่เยอะหน่อยก็คือมากัน3ตู้ประมาณ29ชีวิตนะฮะเฮ้ฮะลุยครับสปป.ลาว ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเราก็น่าจะเป็นตลาดสดอ่ะ พาดู ตลาดสด ประเทศลาวนะฮะ ว่าฟิลก็จะ คล้ายๆบ้านเรานะ มีผลไม้ข้าวสารอาหารแห้งอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างเท่าที่สังเกตนะฮะที่นี่ก็จะมีหนังควายเนี่ย หนังควายนี่ก็หนังควาย แห้งนะฮะ ขายเยอะมากนะครับที่นี่ อย่างอื่นก็ ปกตินะฮะเหมือนบ้านเราก็อาจจะมีของป่าบ้างของแปลกตา ก็มีแค่หนังควายนี่แหละที่ผมว่า มันเยอะ แล้วนี่ก็ น่าจะเป็นควายแดดเดียวนะ แล้วก็ แทบทุกที่นะฮะที่มีตู้นี่ ตู้แช่ ก็จะมี น้ำลำไยขายเลยผมรักสปป.ลาวก็ตรงนี้แหละ <laughs> มาถึงลาวทั้งทีนะฮะก็ต้องมากินเฝอฮะ ผมก็ไม่รู้ทำไมนะฮะแต่หลายคนแนะนำมาว่า มาลาว ต้องกินเฝอฮะเท่าที่สังเกตดูก็มีร้านเฝอหลายร้านนะฮะผมก็เดินตามเหล่าชายฉกรรจ์เพื่อนๆในทริปมานะฮะผมก็เอ๊ะทำไมเขามุ่งมาร้านนี้จังเลยเอา เฝอป่ะ หนึ่งครับ เฝอหมูธรรมดา
ผมเอาเฝอหมูกรอบ
เนี่ยเฝอรวมๆ
หมูกรอบเหมือนกันจ้ะ
ง่ายๆ เอาเหมือนกันหมดเลย
โอเคอันนี้เฝอ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
ต่างกันที่เส้นกับเนื้อ
มีเฝอกับข้าวเปียกนะฮะ
อร่อย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนสักที่นะ ผมก็หลับมาบนรถ แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็ เดี๋ยวเตรียมขนข้าวขนของลงเรือกันนะฮะ น่าจะต่อเรือไปไหนสักที่นี่แหละ ผมก็ไม่รู้นะ พวกของใช้ส่วนตัวอะไรก็เอาไปหมดนะ ไม่ได้ว่าทิ้งไว้บนรถตู้นะฮะเนี่ย
40 นาทีเหรอ
บ้านภู
40 นาที
อันนี้คือชื่อครับตรงนี้
บ้านภู
ตรงนี้มันเป็นเขื่อนปะ
เขื่อนครับ เดินทาง 40 นาที
ก็ทริปนี้ผมก็มาแบบสุยๆนะ ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรที่ดูมามากนักนะฮะรู้แต่ว่าเคยได้ยินชื่อว่าเป็นภูเขาควายนะฮะอยู่ที่ลาวแค่นั้น แต่ผมก็ดูรีวิวมาบ้างนะ ว่ามันต้องต่อเรืออะไรเงี้ย แต่ก็แบบไม่ได้ดูละเอียดหรอก รู้แค่ว่าเราต้องต่อเรือเพื่อที่จะไปยังจุดเริ่มเดินนะ แต่อันนี้เราน่าจะไปที่โฮมสเตย์ก่อนมั้งจุดที่เตรียมข้าวเตรียมของนะแล้วก็เดี๋ยวก็คงต่อเรือไปอีก ไปยังจุดเริ่มเดิน ก็เหมือนเดิมฮะทริปนี้ก็คงจะสุยๆไป ลุยๆไป 4 วัน 3 คืนนะฮะหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรมั่งนะ แต่วิวธรรมชาติของลาวนี่แบบ ผมว่ามันสดดีนะ มันเขียวอ่ะ เขียวเลยอ่ะ แล้วก็สดชื่น ตรงนี้ก็เป็น น่าจะเป็นโฮมสเตย์นะ ที่เรามา drop ของแล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ แล้วก็เอาเสื้อผ้ามันกลับไว้ที่นี่ฮะ แล้วก็คงน่าจะนั่งเรือขึ้นไปจุดเริ่มเดินต่ออีกนะฮะ
กับพื้นด้วยนะ
คือบรรยากาศที่นี่แบบ อยากนอนตรงนี้เลยอ่ะชิลมาก มันเป็นแบบ feel คล้ายๆเขื่อนการเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ใช่แพนะ เป็นบ้านที่แบบ อยู่ ริมน้ำนะแล้วก็มีแบบ มีนอกกระชาน นอกกระชาน หน้าบ้านที่ยื่นออกไปทางน้ำนะโหนั่งกินน้ำลำไยนะผมว่า มีเปผูกผมว่ามีดู feel ดิ โอ้ชิลมากชิลเนาะเพเนาะ
feel ดีเลย
อยู่ที่นี่ได้ไหม3 คืน เริ่มแล้วนะฮะกิโลเมตรที่0ตอนนี้ เวลาประมาณ บ่ายโมง 40นะฮะเรามาดูกันว่า แคมป์คืนแรกนี่เราจะถึงกันกี่โมงนะฮะ ป้ายอย่างนี้ตัด ก็ ช่วงโล 2 กิโลแรกก็เป็นทางเดินแบบ ราบๆนะเดินสบายมาก แล้วก็ บวกกับ เรามาช่วงจังหวะที่โชคดีนะฮะ น้ำค่อนข้างน้อย มันมีแบบว่า เป็นบางช่วงที่ ข้ามลำธารนะ แต่ด้วยความที่น้ำมันน้อย เราก็ไม่ต้องเดินลุยน้ำนะฮะ ที่ผมดูรีวิวมาก็คือ ส่วนมากก็จะเปียกกันตั้งแต่เริ่มเลย ถ้าให้แนะนำนะฮะผมว่า มาช่วง หมดฝนจะดีกว่านะ เพราะว่าผมดูแล้ว ถ้าคือฝนตก ฟ้ามันก็จะปิด แล้วก็เดินก็ลำบากมาก ผมว่าน่าจะลื่นทั้งทางเลยนะ มาช่วงพฤศจิกาธันวา แต่ผมไม่รู้นะว่าเขามีฤดูกาลเปิดปิดหรือเปล่านะ แต่ถ้าให้แนะนำก็ช่วงหมดฝนจะดีกว่านะ แต่ว่าถ้าชอบความท้าทายก็มาฤดูฝนนะฮะ ผมว่าน่าจะมันมากแล้วก็น้ำน่าจะเยอะมากๆเลยทีเดียว ช่วงที่ผมมานี่เป็นเดือนพฤศจิกายนนะฮะ วันนี้ก็มีฝนลงบ้างเล็กน้อยนะฮะ ก็หวังว่าพรุ่งนี้ฟ้าน่าจะเปิดนะ อยากแบบถ่ายรูปสวยๆ ฟ้าโปร่งๆนะฮะ ขออย่าให้พายุเข้าเลยพรุ่งนี้ ก็หวังว่าทริปภูเขาควายนี่ก็จะใจดีกับเราตลอดทางนะฮะใคร
ไอ้ข้างหลังอะ
อ๋อ ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไปโอเว่นอะแล้วเขาก็เทผม
พี่ครับผมว่า
กิโลที่ 3 แล้วนะฮะ เรามาแนะนำสมาชิกกันสักหน่อยนะฮะในทริปนี้ นี่คือ
รีเพย์เอง
รีเพย์นะฮะ เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันในวงการเดินป่านี่แหละ ก็เลยเดินด้วยกันมาหลายทริปแล้ว แล้วก็ข้างหน้าผมครับ บอมเบย์ครับ
ผมบอมนะครับ
ติดตามได้ในเพจ
แบ็คแพ็คเป้ครับ
แบ็คแพ็คเป้นะครับ ทุย
สะบักสะบอมแต่ว่ารีบตามนะจะปิดแล้ว ไม่ค่อยได้เดิน
ไปชมกันได้ในเพจสะบักสะบอมนะครับสะบักสะบอมนะครับบอมของรีเพย์ชื่อเพจอะไรนะ
ใกล้หมดอายุแล้ว
แบ็คแพ็คเป้ครับผมภาษาอังกฤษเลย BATK
ของรีเพย์ก็เป็นแบ็คแพ็คเป้นะฮะภาษาอังกฤษไปติดตามรูปสวยๆกันได้นะฮะ แล้วก็ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าครับข้างหน้าไม่มีเพจครับแต่มี
น้องพีมครับพีม
IG นะครับ
นี่
MAILLIAA
มึงไม่เปลี่ยนชื่อเป็นทีมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
พีมนะครับ
มีไทเกอร์ป่ะ
ไอสัตว์หายากหาย
คือกวนนี้ก็มาเจอกันในวงการเดินป่านี่นะฮะ ก็น่าจะไม่มีใครครบแล้วน่าจะเหลือกันแค่นี้นะฮะ ก็เหลืออีก2โล โปรแกรมวันนี้ก็น่าจะเล่นน้ำกันเนาะ
เล่นน้ำครับผม
อยากแบบ
อยากเย็น
โคตรร้อน
อยากจุ่มน้ำแล้วอ่ะแบบหูทาง
ร้อน
มันอบอ้าวอ่ะมันชื้นก็จริงนะแต่ว่า
อบไม่มีลม
ไม่มีลมเลยค่อนข้างแบบอบอ้าวเหงื่อไหลเป็นน้ำเลยอ่ะโอเคเหลืออีก2โลฮะเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเย็นนี้ในแคมป์วันแรกฮะระหว่างทางนะก็มีน้ำตกสวยมากเขียนป้ายไว้ว่าตาดกลางนะตาด K A N G แกงไม่รู้ว่าอ่านถูกปะนะตาดกลางตาดแกงอะไรประมาณนี้นะคือคำว่าตาดในภาษาลาวแปลว่าน้ำตกนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่อ่านว่าอะไรตาดอะไร
ตาดกลาง
ตาด
กลางแล้วกันเอาเป็นว่ากลางแล้วกันพี่
ตาดกลางน่าจะแบบมาจากคำว่าแบบกลางพางอะไรอย่างงี้ป่ะไม่รู้เนาะ ถึงแล้วนะฮะ เดินมา 5.5 โล เราขึ้นจากน้ำตกเมื่อกี้กันมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือ ถึงแคมป์วันแรกเลย เรานอนกันที่ น้ำตก ตาดกลางนะครับ ก็ ผมว่าน้ำกำลังดีนะ ไม่มากไปไม่น้อยไป คือกำลังแบบ กำลังเล่นน่ะ บรรยากาศ แคมป์วันแรกของเรานะฮะ อยู่กันนี่ประมาณ 29 ชีวิตนะฮะ ยังไม่รวมลูกหาบนะ ลูกหาบอีก 10 ชีวิต เราน่าจะเป็นกรุ๊ปเดียวที่ เหมาดอย ก็วันนี้ก็ชิวๆฮะ ถึงแคมป์เร็วหน่อย เดินมาประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วมั้ง บรรยากาศดีมาก แนะนำเลยฮะภูเขาควาย วันแรกได้เล่นน้ำฉ่ำๆ ทุกคนก็ ฮอดลาวนะฮะ มาถึงก็มีน้ำลำไยลาว ราคาถูก สวยครับ เทปยาเชื่อผม โอเคฮะสำหรับ ค่ำคืนวันแรกนี้ก็คงต้อง ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศแคมป์ยามค่ำคืนแล้วกันนะฮะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดิน
10 กิโล
10 โลนะ
ดัน
ไปไอ้ภูเขาควายเนาะ โอเคฮะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าฮะ
ทำอะไร
เป็นไงครับ เป็นไงครับ เฮ้ย โอ้โห
เดี๋ยวเจอกัน ทานข้าวพี่
ครับ
มันจะมาไม่ถึงนะพี่ไม่ลองนะ
เอาได้
เอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าพี่แนนเอาน้ำเปล่าป่ะ
น้ำเปล่าไม่ต้องครับ
เอามันไม่ต้องเลยเหรอ
ครึ่งหนึ่งพอพี่
สารคามน้ำไม่ต้องของจะเสีย เป็นคนที่ไหนครับลพบุรีครับ อ๋อ ลพบุรีน้ำไม่ต้อง ลพบุรีน้ำไม่ต้องเดี๋ยวของเสีย
น้ำลำไยนี่ครับ
โอ้โหลำไยจากไหนวะเนี่ยหาใยไม่เจอเลย โคตรโดน ยอดเทกินเลยผมเทตั้งนานยังไม่กินเลย รับรองคืนนี้จะไม่มีคำว่าหนาวต่อไป ร้อนอยู่ตัว สักอย่าง คือทุกคนใน อย่างเงี้ยคือสวยสำหรับผม